ผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยหรือวันหนึ่งผู้ติดตามขึ้นมันก็ขึ้นแค่
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม AutheXD นะครับผม วันนี้เรากลับมาเล่นแบบนี้อีกครั้งนะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กับ The PAO HAHAAA นะครับผมซึ่งเอานี่ไง พูดถึงก็มาเลย ให้ไกลให้ไกล เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บ ขอ ขอกรุณาสักครู่ ขอเพิ่มเสียงก่อน เอ่อเสียงอะไรกันสื่อโอเค โอเค ให้ไกล โอเค ให้ไกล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  โอเค เดี๋ยวเราไปอัดคลิปกันต่อเลยนะครับผม ในแบบ YouTube Live นั่นเอง นะฮะ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ครับผมไม่เสียงว่าเปล่า
ได้ยิน ได้ยิน
อ๋อ
โอเค อันนี้ผมใช้อีกเครื่องหนึ่งในการโทรหาเพื่อนๆนะครับผม <laughs> เพราะถ้าใช้เครื่องที่อัดคลิปอยู่มันเปิดไม่ได้เนี่ย นะ วันนี้เราจะเล่นแมป เอ่อ แมปที่สองแล้วกัน
รูปไลฟ์
แมปที่สอง โอเค การทำ YouTube สุด epic ถ้าในชีวิตจริงมันอย่างนี้ก็น่าจะดี คนดังในแป๊บเดียวไม่ใช่ดิ คนดังในหนึ่งวัน คนกลายเป็นคนดังในหนึ่งวันเลย เหี่ยว ฉันได้กลายเป็นคนดังในหนึ่งวัน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัดต่อคลิปเสร็จเรียบร้อย แล้วเราอัปโหลด ถ้าในชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ก็น่าจะดีนะ
ใช่คือแบบวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะผู้ติดตามไม่ขึ้นเลยหรือวันหนึ่งผู้ติดตามขึ้นมันก็ขึ้นแค่หนึ่งคนอ่ะ
เออ ถ้าในชีวิตจริงมันแค่หนึ่งคนอะแต่ว่าถ้าเป็นในเกมเหรอ
แค่สองสามคน
ว้าว วันเดียวขึ้นเป็นหมื่น
วันเดียวขึ้นแสนกว่า
แต่ของผมแต่ของผมมันยังมีแค่สิบ sub ผมยังมีแค่สิบ sub เองก่อนหน้านี้มีห้าสิบ sub ช่องที่แล้ว ห้าสิบกว่า sub
อ๋อผมเป็นเก้าสิบ sub แล้วจะร้อย sub แล้ว
เออ
เริ่มไปกดติดตามด้วย
เดี๋ยวร้อย sub นายจะทำอะไร
อ่ะเปิดหน้า
ร้อย เปิดหน้า
ก็เปิดหน้าอย่างเดียวแต่ไม่เปิดแมสเราเราจะใส่แมสไปเปิดหน้า
อ๋อ อ๋อ <laughs> ทำไมอะ ของเรานี่เปิด ถ้าเป็น ถ้าเป็นช่องนี้นี่คือเราเปิดหน้าคลิปแรกเลย ไม่นับไอคลิปเปิดช่องนะ โอเค เดี๋ยวเราอัดคลิปกันต่อครับผม พูด พูดไปพูดมาลืมพูดกับคุณดู ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มีบอสกำลังจะจู่โจมเราครับผมเดี๋ยวขอตัดต่อคลิปเสร็จก่อนแล้วค่อยไปตีบอสผมตีบอสไม่เคยได้เลยสักครั้งอ่ะ
โอเค ไปตีบอสเลย
เราตีบอสไม่ได้เลยสักครั้งอ่ะ <laughs> บักตูได้ โอเคตัดต่อคลิปเสร็จแล้วครับผม อัพโหลดและเปิดเป็นสาธารณะแล้วก็ลงไปตีบอสแล้ว
มา ตีบอสเลย มาตีบอสเร็ว
ชิง จ้าประตูยังเปิดอยู่สองหนึ่งไม่ทันแล้วแหละ ไม่ทันไม่ทันแล้วเอออีกนิดเดียว
อ่า ไม่ทันแล้วเว
So sad
มาแรงมากเล ยอ่า
so sad แล้วถ่ายคลิปนอกสถานที่บ้างถ่ายคลิปด้วยโนเกีย frameless โฟร์ เค frameless epic แล้วก็ซื้อเสื้อกูด้วย เสื้อเพียงตัวละห้า Robux
โอ้ ตาย
เพียงเสื้อเพียงตัวละห้า Robux นะครับผม
กันมา
ใครอยากซื้อก็
มาออกกล้องด้วยกัน
ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผม
มาครับคุณอู๋ครับ มามาถ่ายเสื้อด้วยกันครับมา
โอเค <laughs> ขายเสื้อขายเสื้อ <laughs> ยังขายเสื้อไม่ได้สักตัว <laughs> แทบขายเสื้อไม่ได้เลยสักตัว ไม่มีใครรีวิวด้วย
ผมยังไม่ได้ขายเลยนะที่มี Robux มี Robux แล้ว ซึ่งก็กะจะกะจะขายเลย
อ่ะยังไม่ขายอีกเหรอนึกว่าขายแล้วเนี่ย
ใช่ยังไม่ขายเลย
นึกว่าขายแล้วเนี่ย บอกเลยตอนนี้ผมจนมากแต่ว่าไม่ใช่จนจนขนาดว่าไม่มี Robux นะตอนนี้มีมีแค่ห้า Robux เอง <laughs> ตอนแรกผมมีสิบโลผมเอาไปซื้อเกมพารถไฟ
ตอนแรก ผมซื้อเกมค้างไฟ
ว่าไงครับคุณจะไป นี่ เราไปอัดคลิปข้างในคอนโดกันต่อดีกว่า ไม่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออห้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ลืมไปเลยช่างมัน
ไม่รู้สิ
ไอที่เราเรียกว่าคอนโดเมื่อกี้เนี่ยที่เราที่เอาไว้อัดคลิปอะ โอ้ ดู ขยะ ขยะ
ยา
ขยะลบแม่ม ลบไปให้หมด อีปี
เดี๋ยวไม่กี่นาทีผมก็จะออกแมปแล้วนะครับ
ฮะ
อีกกี่นาทีจะออกแมปแล้ว
อ้าว เอาแบบไหน แปดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คุณเดอะเปาห้ายังอยู่ในแมปอยู่ไม่เอ่ยโอเค อัปโหลด
ฮัลโหล
ฮะ ว้าวผู้ติดตาม ถ้าเป็นในชีวิตจริงก็น่าจะดี คนดังในหนึ่งวัน <laughs> ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามห้าแสนกว่าคนนะครับผมแต่ว่าเดอะเปาห้าห้านี่เป็นล้านอะ
เป็นหนึ่ง billion แล้ว
ว้าวพันล้าน พันล้านจริงๆแล้วในชีวิตจริงไม่เคยเจอนะ ตอนนี้ผมได้โทรศัพท์รุ่นใหม่แล้วนะครับผม ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับโนเกีย แต่ก็ยังเป็นคุณภาพ โฟร์ เค เหมือนเดิม นะครับผม ซึ่งไอ้โทรศัพท์พวกนี้ก็จะได้มาโดยอัตโนมัตินะครับผม ถ้าคุณมี sub เยอะพอ ต่อไปก็คืออีกห้าแสน sub ผมก็จะได้ สมาร์ทโฟนแล้ว สมาร์ทโฟนที่ไม่ใช่ iPhone so good ต้องเป็น เอ่อ ต้องเป็นหนึ่งทุย เอ่อ ต้องเป็นประมาณ สองร้อยห้าสิบล้านคนถึงน่าจะเป็น iPhone นะมั้ง โอเค แต่ของเราก็ยังจนเหมือนเดิม ใช้ โฟร์ เค ในการถ่ายคลิป ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าโทรศัพท์นี้รุ่นอะไร แต่ที่ก็คือรุ่นแรกนี่คือโนเกีย เดี๋ยวคิดว่าไปอัปเกรดคอมสักหน่อยดีกว่า มีรวย มีสองแสนกว่าบาท ซี พี ซี พี ยู ซี พี ยู เออ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน เอาหน้าจอก่อนสิ <coughs> เออ เอาหน้าจอนี้มาเลย เออ รวย รอ ซี พี ยู อันใหม่ ซี พี ยู อันใหม่เหรอ เออ ก่อนเนี้ยแหละ มีตังค์แค่นี้ โอ้ <laughs> ซื้อไปแค่สองอย่างเหลือพันกว่าบาทดูสิ <laughs> โซกุนจริง โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องเช่าของเราก่อนดีกว่า อ๋อ รู้แล้ว อันนี้เรียกว่าอะไร อพาร์ตเมนต์ มาหน้าจอใหม่ สองจอ แต่ว่าไม่เปิดได้จอเดียว โอ้ trash no funny เบียน เบียน Adopt us ก็ adopt me รู้เอา Among Us กับ Adopt Me มารวมกันจะเป็น Adopt Us โซกุนจริงๆตอน คลิป
โอ้ยไม่ขึ้นเลยที่ไหนโอเค
<laughs> ไร เงียบ ตาตาสลิปเลย อันเราเรียบร้อย กี่คนเนี่ยผู้ติดตามหนึ่งหมื่นสอง ขึ้นไวเหลือเกิน สองหมื่นแล้ว อ่ะสองหมื่นแปดอีตูน กะใช้มาสามหมื่นสักหน่อยปะโถ ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วเหลือห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ความค่าความหิว แยกของหน่อย เอาของที่แพงที่สุดนี่แหละรวย <laughs> รวยที่ไหนไม่ใช่สองหมื่นกว่าบาทเอง แล้วก็ฉันง่วงนอนเกมมิ่ง โรบอทมาอีกแล้วแต่ช่างมันช่างหัวแม่ม <laughs> ช่างหัวแม่ม บอสเหรอเกลียด โอ้มีคนไทยด้วยในเซิร์ฟนี้อะไรเนี่ย เอ่ออัดดากอะไรเนี่ย <laughs> ไม่รู้ช่างมัน คือผมยังไม่สน
ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะให้อุ๋ยดีอัดคลิปไป
ว้าว so sad
<laughs>
<laughs> So sad ตอนนี้คุณเดอะเปาห้าก็ได้ออกจาก map เรียบร้อยแล้ว so sad จริงๆเลย และตอนนี้คุณเดอะเปาห้าห้าก็ได้วางสายไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งอะไรที่ so sad มากๆเลยนะครับผม <laughs> So sad so sad วางวางสายแบบไม่ เอ่อ วางสายแบบ ยังไงไม่รู้ นะครับผมช่างมัน ก็เดี๋ยวเราถ่ายคลิปนอกสถานที่กันต่อครับผม สวัสดีครับวันนี้ครับผมคุณเด็กดี วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปนอกสถานที่ วันนี้เราจะไปที่บรีช ก็คือทะเลทะเลแหละ ไปทะเลกันเลย ตรงนั้นมีเรือยอชต์ด้วย แต่ว่าเรายังไม่มีตังไปที่เรือยอชต์ นี่ เอาสะเอาโฟเอาโทรศัพท์ โฟร์ เค โทรศัพท์ โฟร์ เค กันน้ำถ่ายคลิปใต้น้ำเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับ <laughs> โทรศัพท์รุ่นนี้มันดี <laughs> มันดีมากโทรศัพท์รุ่นนี้ มันกันน้ำ กันน้ำมีจริงเลย ขนาดเป็น โฟร์ เค <laughs> กันน้ำ กระโดดไปตรงนู้นไม่ถึง so sad นิว ตอนนี้คุณเดอะปาห้าก็ได้จากสูญหายไปในโลกของเราแล้ว <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาตายนะ <laughs> โซกูจริงๆ อัดคลิปต่อไปเรื่อยๆอัดคลิปต่อไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้นะว่าไอ้แบบนี้มันจะ เอ เอฟ เค หรือเปล่า น่าจะ เอ เอฟ เค ได้แล้วมั้ง ไม่รู้ ฮะ ต่อไปก็รออีกห้าแสน sub ถึงจะได้สมาร์ทโฟน เราเรากลับไปอัดคลิปในอพาร์ตเมนต์กันดีกว่า อพาร์ตเมนต์ <laughs> อพาร์ตเมนต์ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ what the fuck ต่อไป ตอนนี้เหลือ map สุดท้ายนะครับผมที่เรายังปลดล็อกไม่ได้ก็คือหนึ่งล้าน sub นั่นเอง ก็ช่วยกดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ หมายถึงในชีวิตจริงนะ ในชีวิตจริง ช่วยกดติดตามที ตอนนี้กล้อง XD กับ The PAO ห้าห้า เยอะกว่าผมไปเยอะเลย กล้อง XD สิบสี่ sub แล้ว จากจากที่น้อยกว่าผมกลายเป็นเยอะกว่าผมไปแล้ว so sad ติดตามด้วย <laughs> ปุ่มแดงๆอ่ะ subscribe Adopt Us สวัสดีครับวันนี้เราเจอผมผมเล็กดี วันนี้เราจะมาเล่นเกม Adopt Me หรือ Adopt Adopt Us หรือ Adopt Me นั่นแหละ เอ๊สนุกมากเลย โอ้ขับรถชนชิบหายแล้ว <laughs> ก็สวัสดีขอลาไปก่อนเดี๋ยวไปคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ มันก็ทำเสียงนี่รู้เนี่ย <laughs> ตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายใน อันนี้ก็จะเป็นการอัดคลิปครั้งสุดท้ายในเกมนะ ไม่ใช่ดิทุย อะไรกูวะ <laughs> ไอคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย สวัสดีต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ อะไรเนี่ย From baby อันนี้มันกบ อันนี้มัน ไอ้มันเด็กหรือว่านูวะ กดต่อ แดงเขียวเหลือง เหลืองเขียวแดง ทุย อัพโหลด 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 มึงอัพโหลดแล้วสิ อัพโหลดแล้วแล้วอัพโหลด อัพโหลด อัพโหลด เออ เรียบร้อย ดูสิกี่ sub เอ่อสามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น หกหมื่นแปด ยอดดูสามแสนกว่าคน ได้เงินมาสี่หมื่นกว่าบาท ได้แค่สามเพชรเอง ได้แค่สาม gem ไอผู้สร้างเกม ทำไมไม่ให้แค่สาม gem เดี๋ยวก่อนปิด เดี๋ยวก่อนปิดคลิปขอไปเปิดกล่องสุ่มก่อนแล้วกัน เห็นมีเพชรเกินร้อยเพชรแล้ว เปิดกล่องสุ่มได้ ไปเลย แต่ผมก็ก็ปลดกล่องสุ่มได้แค่ทุยกล่องสุ่ม ผมก็ปลดกล่องสุ่มได้แค่สุ่มไม้นี่แหละ สุ่มไปเลย ได้เลยเอ่ย Wi-Fi router to common บักตูด เออ แต่บ้านกูก็ยังไม่มี Wi-Fi เลยนะ <laughs> เออ เอามาหน่อยก็ดี ขอบใจ